ก็ 1784 นะครับ 1784 เป็นบอลลูนไฟป่าจังหวัดลำปางเรานะครับ ก็เป็นหน้าที่อีกหนึ่งบทบาทนะครับ แล้วก็ 1374 นะครับ 1374 ของกรมน. นะครับ ก็ท่านใดที่มีเบาะแสเรื่องของไฟป่าก็แจ้งไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางนะครับ ที่จะมีหน้าที่ในการบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นภารกิจปกตินะครับ ในเรื่องของการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะครับ
เราถ้าเฮาไปเผาไว้มันจะหยอดไปหน่อยนึ่ง หยอดซึ่งโป่งก็เสียเวลาหน่อย อันนี้จะก็พอไปได้นะครับ เวลาจุดสกัดกั้นตี้เปิ้น ป้อหลวงเปิ้นมีจิตอาสาเครือข่ายเปิ้นจัด แต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนก็จะมีจุดสกัดนะ มีป่าไม้แหมน้อยนึ่งนะครับ ถ้ามันรุนแรงหรือว่าก็จะมีชุดทหารพรานมาจ้วยกั๋นดูแล จ้วยกั๋นเข้าเวรเข้ายามจ้วยกั๋นเนี่ยนะครับ ก็ถ้าจะไปหาของป่าก็หื้อความร่วมมือได้นะครับ เปิ้นหื้อจดจื้อจดเสียง ยึดบัตรอะไรก็ยึดไปหยัง เพื่อความบริสุทธิ์ใจ๋ของสองฝ่ายนะครับ